ที่ผมได้เพาะไว้นะนี่ก็อายุก็ ประมาณ10 กว่าวันแล้วนะครับก็รวม15 วันแล้วเนี่ย วันนี้ผม Toon organic นะ แต่วันนี้จะมายังไง จะมาเพาะเม็ดกระท่อม เพาะเม็ดกระท่อมไม่ฝ่านี่ผมก็ได้เม็ดกระท่อมมานะดูอันนี้ค่อนข้างที่จะมืดแล้วนะครับนี่นะ เม็ดกระท่อมนะ ครับนี่ก็จะเป็นถาดเพาะของผมนะนี่นะ เราก็อยู่ที่หน้าริมคลองนะครับ นี่นะในคลองนะโน่น โอเคนี่เราก็จะเอา ข้างๆคลองก็พอนะไม่ต้องลงไปลึกนะ โอเค ผมก็จะตักเลย ก็เป็นขี้เลนก็พอนะ นี่นะขี้เลน เราก็ใส่ไปตามหลุม
ใส่ไปเลย นี่ขุดไป เศษยงเศษขยะก็เอาไว้ อันนี้ผมใช้ดินในคลองนะครับก็คือว่าแบบว่า มันผมมีแต่ดินเลนนะดินพีทมอสก็ไม่มีตังค์ซื้ออีกนี่นะใช้แต่ดินเลนนะนี่นะ แล้วก็ปาดได้ดี อันนี้ฐานนี้ก็ผมก็เจาะรูไว้เรียบร้อยแล้วนะ ใส่มา
นี่จะมีพวกเปลือกมะขามนะ ผมว่า อยู่ใต้ต้นมะขามนะ ก็ต้องมีเปลือกมะขามกันเป็นเรื่องธรรมดา ในน้ำนี่นะเขาชอบชื้นๆนะ นี่นะครับนี่ก็ได้แล้วนะ นี่ครับจะได้เป็นลักษณะแบบนี้นะ ต้องเอาแบบ ดินแบบแฉะๆนะ โอเค เดี๋ยวเราจะไปโรยเมล็ดกันต่อเลย โอเคนะครับนี่ก็จะคือดินขี้เลนนะ ก้นสระนะหรือก้นบ่อนะ สำหรับเพาะปลูก ต้นกระท่อมนะครับอย่างดีเลยนะแล้วก็ดินพีทมอสนะผมไม่มีดินพีทมอสผมเลยเอาดินเลนนะ โอเคนี่นะนี่ก็จะเป็นเมล็ดพันธุ์นะนี่เมล็ดพันธุ์นี่เขาจะเป็นดอก นี่ก็จะเป็นพวกดอกนี่ เป็น โอเคนี่แล้วแต่ นี่เป็นดอกไง เราก็ จะบี้นะผมก็จะบี้นะเอาให้เขาแตกนะ ให้เขาแตกไปเลยแล้วเราค่อยโรยนะ โอเคนี่เราก็นี่ เราก็จัดไปเลยหยอดไปนี่เฮียลมนี่
อย่างนี้ รับประกันครับยังไงก็ขึ้นแน่นอน โอเคนี่จุ่มไป นะ เราก็ใส่ไปเลยนะ
เดี๋ยวถ้าเขาขึ้นมาเราก็ค่อยแยกก็ได้ นี่ก็ใส่ไป ถ้ามีน้อยก็ ใส่น้อยๆก็ได้ครับแล้วแต่นะแล้วแต่ถนัดเลยนะตอนนี้ผมก็ปลูก ผมก็เอาไปปลูกมาแล้วนะรอบตัวสองรอบสามรอบนะ ก็เลยเหลือเม็ดนี่ประมาณขนาดนี้นะนี่ ก็เลยเอามาโรยใหม่ โอเค ยังไงก็ขึ้นแน่นอนครับใช้ดินขี้เลนยังไงก็ขึ้นแน่นอนผมรับประกัน ถ้าไม่ขึ้นนี่มาคอมเมนต์หรือถ้าขึ้นดีนี่กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับโอ้โห ไม่อยากจะไอ้นี่เลยอ่ะนี่ดู ผมก็ได้โรยไปเรียบร้อยนะเม็ดก็จะเหลือแค่นี้ โอเคเดี๋ยวเราก็จะไปรดน้ำกัน ที่ผมได้เพาะไว้นะนี่ก็อายุก็ ประมาณ10 กว่าวันแล้วนะครับก็รวม15 วันแล้วเนี่ย ก็ประมาณขนาดนี้ อันนี้ก็ยังไม่รดน้ำนะเดี๋ยวรดน้ำไปเดี๋ยวให้ชุ่มฉ่ำนี่ดู ดูครับดูครับ โอเคนะก็ประมาณนี้นะ นี่ก็ที่พอนะโอเค แล้วก็แบบว่าอันนี้นะนี่ถาดนี้นะที่ผมก็เพาะไว้นะ ชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ นี่นะก็อย่าลืมถ้าข้องใจยังไงก็ อยากจะสอบถามอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ด้วยนะ ถูกใจก็อย่าลืมกดแชร์ให้เพื่อนๆดูด้วยนะครับโอเคเดี๋ยวผมก็ ไปก่อนเลยฝ่าไปโอเคครับขอบคุณครับที่รับชมไป